สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาและก็ชาวราศีตุลทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็เป็นคำพยากรณ์สำหรับคุณในเดือนพฤษภาคมปี สองห้าหกห้า นี้นะสำหรับชาวลัคนา ตุลนะคะ อันนี้แบ่งตามโหราศาสตร์สากลเนาะก็ไปเช็คลัคนากันได้ที่ Facebook Page ที่ Top Post นะคะ ส่วนใครเช็คแล้วรู้แล้วนะคะ ก็ดูได้เลย ใครอยากดูตามราศีหรือตามวันที่เกิดในคลิปนี้ก็จะหมายถึงผู้ที่เกิดในวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนจนถึง ยี่สิบเอ็ด ตุลานะคะ เอาตามนี้ไปก่อนแล้วก็เป็น general reading เนาะ ฟังหูไว้หูนะคะ อ่ะ มาฟังให้ไพ่เหมือน เหมือนไพ่เป็นเพื่อนคุณคนหนึ่งนะ เขาก็แค่มาบอกว่า อ่ะ ช่วงนี้นะ หากคุณคิดจะทำอะไรควรรอก่อนไหม หรือว่าควรไปได้เลย หรือว่าอาจจะต้องเฝ้าระวังเรื่องอะไร ลองไปฟังกันนะ ไพ่ใบแรก อัศวินถือไม้เท้า มันอาจจะแบบเข้มบ้างสว่างบ้างเดี๋ยวก็ขออภัยนะ อ่า อัศวินถือไม้ใบที่สอง เก้าดาบ Empress อ่า หลายๆคนมีความกังวลเกี่ยวกับการเดินทางนะคะ แล้วก็อาจจะกังวลเรื่องของสุขภาพของคุณแม่ไหม นะ แล้วก็มีเรื่องของการเงินเข้ามา โอ้ หลายสิ่งเลย มีเรื่องของความรักด้วย อ่ะ <coughs> ไหนดูซิ ชาวราศีตุลนะคะ อืม เดือนนี้คุณจะใจร้อนเป็นพิเศษ แล้วก็เบื่อหน่ายง่าย อารมณ์สวิงค่อนข้างจะง่าย แล้วก็ดูๆแล้วเหมือนมีเรื่องค้างคาใจ มีเรื่องกังวลนะคะ ติดอยู่ในใจอาจจะกินไม่ได้นอนไม่หลับ เป็นเรื่องของความสัมพันธ์เกี่ยวกับคนรัก หรือว่าคุณแม่นั่นเองนะ มีการโยกย้ายถิ่นฐาน หรือว่า มันมี เนี่ย มีแบบไพ่ไม้ มีไพ่เดินทาง มีไพ่โยกย้าย แล้วก็มีไพ่งานใหม่ อ่ะ หลายๆท่านน่ะชัดเจนนะคะ ว่ามีเกณฑ์เดินทางกลับไปดูแลคุณแม่ไหม ถ้าคุณแม่ป่วย มันก็เป็นไปได้นะ ถามว่าแม่มีโอกาสที่จะป่วยไหม จริงๆมันก็ มันก็มีนะ แต่ว่า อ่ะ ก็เฝ้าระวังไว้ละกันนะคะ เอาเป็นว่าเกณฑ์การเดินทางโดดเด่นมากสำหรับคุณในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะ พลังงานของชาวราศีตุลเนี่ยค่อนข้างจะขึ้นขึ้นลงลงก็เดี๋ยวใจร้อนแล้วก็เดี๋ยวขี้เบื่อเดี๋ยวก็ขี้กังวลนะพารานอยง่ายอะไรประมาณนี้ สิ่งที่ น่ากังวลและน่าเป็นห่วงสำหรับคุณในเดือนนี้คือเรื่องของการเงิน การเงินไพ่เงินสวยๆอ่ะมันไม่ค่อยมีแต่มันมีเด็กถือเหรียญตรงนี้นะคะ โชคการเงินของคุณเนี่ยจะมาจาก connection หรือคนที่คุณไม่รู้จัก ถ้าคุณขายของหรือคุณทำฟรีแลนซ์อ่ะต้องลองติดต่อกับคนที่เขาเรียกว่าไม่ค่อยสนิทนะหรืออาจจะเป็นคนที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน แล้วก็แต่มันจะมีเกณฑ์ถูกหวยไหมมีมีนะไม่บอกว่ามีนะ อ่ะมีแต่ว่ามันจะอารมณ์เหมือนมีเรื่องทุกข์ใจด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็มีโชคด้วยส่วนหนึ่งอะไรแบบนี้นะคะคือมันอาจจะมาพร้อมๆกัน อ่ะความทุกข์ใจมาจากการกังวลการนอนไม่หลับมีเรื่องของความสัมพันธ์มีโอกาสที่จะเจอรักซ้อนได้เหมือนกันรักสามเศร้าได้เหมือนกัน อืมอาจจะเป็นตัวคุณน่ะที่เขาเรียกว่าเปลี่ยนใจก็ได้หรืออาจจะไปชอบคนอีกคนหนึ่งโดยบังเอิญโดยไม่ได้ตั้งใจแต่บังเอิญว่าเขามีแฟนอยู่แล้วนะคะซึ่งเขาก็ เขาคนนั้นเนี่ยถ้าคุณไปเจอคนใหม่เนี่ยเขาก็ไม่ได้สนใจคุณนะแต่ระวังอย่างหนึ่งนะเขาจะเข้ามาหาคุณเพราะผลประโยชน์ นะคะดังนั้น คนโสดเจอใครคบใครก็ดูดีๆนะคะพฤติกรรมเขาอะถ้าเกิดว่าเขาอะขัดแย้งพฤติกรรมที่แสดงออกต่อคุณน่ะถ้าสมมติเขาบอกว่าจริงใจกับคุณแต่ว่าทำไมเขาไม่ take care เขาไม่ทำสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขเลยถ้าพฤติกรรมเขาขัดแย้งกับสิ่งที่เขาพูด เออนะดังนั้นเนี่ยให้เฝ้าระวังคนเหล่านี้ไว้เพราะว่าไม่จริงใจแน่นอนนะคะสิ่งที่คุณควรทำก็คือให้มิตรภาพอยู่ไว้แค่การเป็นเพื่อนเดือนนี้ยังไม่ได้เหมาะเริ่มต้นในการคบหรือว่า อ่าเขาเรียกว่าตัดสินใจที่จะจริงจังในความสัมพันธ์ใดๆในเรื่องของความรัก สองในเรื่องของธุรกิจไม่ใช่เดือนที่จะเริ่มต้นธุรกิจนะเดือนนี้มันเป็นเดือนที่คือพยายามประคับประคอง อันเก่าอะไปให้ได้ดีกว่าอย่าเพิ่งปรับเปลี่ยนอะไรมากมายเพราะว่าเหมือนทำอะไรมันก็ยังไม่ได้ดั่งใจนะคะมันเสียมากกว่าได้เนาะตัดรายจ่ายให้ดีแล้วก็รัดเข็มขัดให้มากๆอะไรที่กังวลตัวช่วยอยู่ที่ไหนคนนอกคนข้างนอกนะคะแล้วก็มูได้ไหมมันก็ลองดูนะ อ่ะตัวช่วยอันที่สองคือแม่หรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงนะคะลองไปเยี่ยมดูนะมี Empress มี Queen of Wands นะติดขัดปัญหาอะไรหา partner ที่เป็นผู้ใหญ่หรือว่าเป็นผู้หญิงนะคะเขาจะช่วยเหลือคุณได้โดยเฉพาะเรื่องของการงานไอเดียดีๆคือคนคนนี้ทำงานเก่งมากนะดังนั้นถ้าติดขัดอะไรเข้าหาเจ้านายหรือผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงจะช่วยคุณได้ค่ะ อันถัดมาในเรื่องของการเดินทางถ้าคุณจะต้องเดินทางไปไหนระวังยางรั่วนะแล้วก็ระวังของหาย อืมมานี้ด้วยนิดนึงเนาะ เรื่องของหนี้สินนะคะเป็นสิ่งที่จะต้องวางแผนไว้ตั้งแต่เนิ่นๆนิดนึงถ้าใครรู้อยู่แล้วว่าจะต้องมีรายจ่ายอะไรเนี่ยคืออย่าชะล่าใจนะไม่งั้นเนี่ยมันจะแบบมันจะไม่ทันเวลานะแล้วคุณจะรู้สึกเครียดเองนะส่วนเดือนนี้ชัดเลยไม่ควรให้ใครยืมเงินนะคะ อันถัดมาเรื่องของความรักก็อย่าเพิ่งไปสนใจมันเลยไพ่มันไม่สวยนะคะ มันไม่ใช่จังหวะที่ดีในเรื่องของความรัก จังหวะที่ดีไฮไลท์ของเดือนพฤษภาเนี่ยสำหรับชาวราศีตุลคือการเดินทางจะเป็นโชค การเดินทางจะค้าขายได้จะได้เงินจะได้ลูกค้าเนาะแล้วก็ได้คนช่วยเหลือที่ดีเนี่ยได้คนช่วยเหลือที่ดีหลังจากที่คุณเดินทาง อืมก็อย่างที่บอกเดินทางไปนะคะ สมมุติหลงทางไปเจอคนไม่รู้จักเขาก็จะช่วยเหลือคุณได้ อันนี้เป็นแค่เคสตัวอย่างง่ายๆนะ แต่จริงๆมันอาจจะได้อะไรมากกว่านั้น มันได้เป็น connection มันได้เป็นการงาน มันได้เป็นเขาเรียกว่าเขาอาจจะแนะนำหรือ consult อ่ะ คนที่เป็น partner หุ้นส่วนในอนาคตที่คุณจะพึ่งพาได้ ตัวเป้งๆอ่ะเขาเรียกว่าคนสำคัญ อ่า ประมาณนั้น ที่สามารถช่วยคุณผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปได้ด้วยก็เป็นได้นะคะ ดังนั้นก็ลองคุยดูนะ แต่ว่าอย่าลืมนะคะว่าอย่าไว้ใจใครง่ายจนเกินไป อันถัดมาเนาะ เรื่องของความรัก ธุรกิจส่วนตัวผู้เรียนธุรกิจส่วนตัวมันจะเครียดๆหน่อยนะ แต่ว่าอย่าเพิ่งปรับเปลี่ยนอะไรก็อย่างที่บอกนะคะ พยายาม พยายามตั้งสติก่อน อันที่สองก็คือว่าอย่าเขาเรียกว่าบางอย่างมันไม่จำเป็นจะต้องรีบแก้ไขในเดือนนี้ก็ได้ บางสิ่งบางอย่างเนี่ยรอต้องควรจะรอให้เวลามันผ่านไปอีกสักพัก แล้วค่อยเริ่มแก้ปัญหาก็ได้นะคะ เขาบอกว่ามันยังแก้ไม่ได้อะมันค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าไงนะ ปัญหามันเป็นเรื่องเก่าๆ เรื่องเดิมๆ เรื่องคาราคาซังเรื้อรังมาเนิ่นนานแล้ว โดยเฉพาะเรื่องปัญหาของเรื่องเงิน หรือว่าเด็กในร้านตีกันทะเลาะกันไม่ถูกกันหาคนมาทำงานไม่ได้อ่ะลูกค้าไม่นิ่งการเงินไม่นิ่ง เดี๋ยวเดือนนี้ขายได้น้อย เดือนนี้ขายได้มาก มันก็ประมาณนี้นะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะคนที่จะแบบหาคือเป็นคนที่ตัดสินใจได้ดีที่สุดก็คือตัวของคุณเอง แต่ว่าไพ่อัศวินถือไม้เท้ามันเข้ามานะ หมายความว่าอย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรแบบในปัจจุบันทันด่วนหรือว่ารวดเร็วจนเกินไปนัก กรุณาไต่ตองให้ดีๆอย่างน้อยสามคืนนะคะสามคืนนะเอานอนกลับไปคิด กลับไปคิดก่อนนอนสิสักสามคืนอย่างเงี้ยนะไม่จำเป็นต้องไปสามคืนติดกันนะแล้วคุณค่อยตัดสินใจ ไม่งั้นเนี่ยสิ่งที่คุณควรระวังในเดือนนี้คือการตัดสินใจเรื่องราวอะไรต่างๆ ถ้าเร็วจนเกินไปมีโอกาสตัดสินใจพลาดเนาะแล้วก็มีโอกาสที่คุณจะมาเสียใจทีหลังนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเงินความรักนะคะ ก็ข้อสรุปภาพรวมก็จะประมาณนี้ อืม ความรักไปแล้ว คนมีคู่เนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างจะเบื่อหน่ายกันละกันน่าดูนะคะ มันต่างคนต่างเครียด ระวังมีปากเสียงด้วยเรื่องเล็กๆน้อยๆด้วยเรื่องเก่าๆนะ ระวังแบบเขาเรียกอะไร ก็ ก็ได้แต่บอกให้ระวังนะ แต่สิ่งที่เราทำได้ก็คือการตั้งสติ เราจะต้องรู้ว่าสิ่งที่แฟนคุณพูดอะ เขาตั้งใจพูดหรือเปล่า หรือว่านิสัยเขาเขาก็ละเมอเพ้อพกชอบบ่นชอบพูดคนเดียว หรือว่าบ่นไปอย่างนั้นแหละ อันนี้ก็ข้ามไปได้นะ คุณก็ไม่ต้องแคร์คำพูดเหล่านั้น จะช่วยลดการทะเลาะเบาะแว้งกันได้เป็นอย่างดีนะ อ่ะ อันถัดมาก็อยากจะพูดเรื่องสุขภาพนิดนึงนะคะ มีไพ่ของความกังวล ไมกงไมเกรน ไบโพล่า โรคหัวใจความดัน คอเลสเตอรอล แล้วก็เรื่องของสายตากระดูกและฟัน โอ้ เยอะเลย หลายสิ่งเหมือนกันนะ อ่ะ มีอะไรอีกไหม น่าจะหมดแล้วนะคะ ก็คร่าวๆก็อย่าใจร้อนนะคะ แล้วก็เรื่องดีๆเนี่ย ถ้าคุณตั้งสติได้ดี คุณจะหามันเจอนะ แล้วก็อยู่รอบๆตัวเรา อยู่กับคนที่เราไม่รู้จักนะคะ นี่ก็เป็นสรุปดวงของชาวราศีตุลนะ เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ใน เดือนหน้าหรือว่าคลิปรอบหน้านะคะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ